น้ำไหลออกเร็วมาก น้ำไม่เกาะก็คือต้องเป็นแบบนี้
ตัวนี้คือน้ำยาเคลือบสีตัวใหม่ของ Glossy Crazy ค่ะทุกคน ชื่อว่า Supernova นะ ความพิเศษของเขาก็คือสามารถเคลือบทั้งที่รถเปียกๆแบบนี้ได้เลย ก็จะช่วยลดขั้นตอนลงไปนะคะสำหรับใครที่ล้างรถเองเป็นประจำนะคะ ก็ไม่ต้องเช็ดให้แห้งนะทุกคน ล้างเสร็จเปียกๆแบบนี้ก็คือฉีดน้ำยาลงไปแล้วก็เช็ดได้เลย แค่นี้เลยก็คือเสร็จแล้วนะ แนะนำให้ใช้กับผ้าลูบของ Glossy Crazy นะคะ จะเช็ดออกได้ง่ายแล้วก็เร็วมากๆ และนี่ก็คือความเงาหลังจากเคลือบเสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือตอนที่เราล้างรถเสร็จใหม่ๆนะทุกคนเราถ่ายไว้ให้ดูว่าน้ำมันจะเป็นแพแล้วก็เป็นม่านน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากที่เราเคลือบก็เป็นแบบนี้เลยทุกคน บอกเลยว่าตัวนี้ข้อดีของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือไล่น้ำโคตรดีเลยทุกคนจ๋าเร็วมากๆเลย แล้วเดี๋ยวดูฝนตกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจำลองฝนตกให้ดูนะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าฝนตกอยู่หรือว่าไปจอดตากฝนนะ ก็คือน้ำไหลออกเร็วมากๆ รถของเราก็จะไม่เป็นคราบน้ำนะ เป็นอีกตัวหนึ่งเลยค่ะที่ใช้แล้วสีรถโคตรเงาติดทนนานแล้วก็ไล่น้ำได้ดีมากๆ ใครสายล้างรถเองจัดไปได้เลยนะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว
Glossy Crazy Cars Body.